กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกๆท่านภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับช่องชะนีป่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ลานมันยายจื้นกับพ่อใหญ่จ่อยตากอยู่เบิดมื้อว่านี่กะ มันก็อยากแห้งเบิดแล้วแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นสิถาเก็บพร้อมกันเพิ่นน่ะ ตากให้แม่น้องแก้มบุ๋ม ตัวมหนาวน้ำมกจะไหลพี่น้องเอ้ย ไหลจิกๆเลย ป้าตายาย ยายจื้นหดผัก
สบายดีพี่น้องสบายดีทุกทุกท่านสบายดีจ้า
<laughs> สบายดีจ้า <laughs> ยายจื้นเฮาสบายดีจ้าเพิ่นน่ะเฮาสิเก็บอัน เก็บผักบัวกันเด้อพี่น้อง ลิเก็บก่อน ลิเก็บตัวที่มันว่ามันอันน่ะ เขาเอิ้นหยังก็ขี้ตามันอีแม่วะ แม่ เขาเอิ้นว่าขี้ตามันบ่ ขี้ตามันเนาะแม่เนาะ <laughs> เป็นขี้ตาว่าซั่นพี่น้องเอ้ยสร้างว่าว ถ้าแม่ว่าเพิ่นว่าบ่มีเวลาหลีเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย <coughs> พี่น้อง เอาสิมาหลีพักพี่น้องเอ้ย กลับสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งเนาะ หลีออกมาจากงามพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าแม่เพิ่นน่ะเพิ่นบ่มีเวลาหลี เฮาก็เลยมาหลีให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ยามเช้ากะ หนาหนาวอีกคือเก่า หนาก็บ่ทันได้สวยพี่น้องเอ้ย แต่หากมาให้ท่านผู้ชมเห็นหน้าบ่สวยก่อน สมมัน FC อันอ้ายอีกคนหนึ่งเพิ่นตั้งชื่อให้ว่าสนี่หน้าบ่สวย <laughs> พอแต่หัวพี่น้องเอ้ย แต่แม่นของเพิ่นแหละเนาะพี่น้อง แม่นของเพิ่นเฮาก็หน้าบ่สวยอีหลี ขึ้นน้อยแท้นอ น้อยน้อยนี่พี่น้องเอ้ย
นี่กีตาร์บ่
แมน
มันกีตาร์คนเด้อจ้า
ตาผักบัววะ
ตาพักบัวเด้อ
<laughs> พี่น้องมาบายผักบัวไปบายตาตัวเองกับน้ำตาไหลหลิดๆแล้ว <coughs> ตัวนี้มันน้อยโพดแม่เขาสิเขาผลิตตัวนี้ก่อน นี่พี่น้องเฮาสิมาลีสวนตัวนี้พี่น้องเลย สวนตัวนี้พักมันก็สิยาวหลายเติบพี่น้อง เฮาสิลีตัวนี้แหละ มันเป็นผักบัว ผักบัวหัวแดงนะพี่น้องเอ้ย ผักบัวเป็นหัว ทำไมเพนนำมาปลูก ตัวนี้ก็บ่ได้หลีแต่เฮิงนั่นแหละ บอนเฮานี้พอปลูกตะกี้นะ ปาดโต รอบๆน่ะก็สิเป็นใบงาพี่น้องเอ้ยใบงาหัวข่า ของเฒ่าแม่ ใบขิง โอ้บักพริก ต้นบักพริกนำ ต้นบักม่วง นี่ทุกต้นพี่น้อง ท่านนั้นก็สิเป็นต้นหมากตะแห่พี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่หมากตะแห่ ตะแห่ที่กินกับอัน กินกับเมียงหัวสิงไค
เขาเห็นเขาเจ้าตำเมียงนั่นขายอยู่ได้
บ่เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งได้แม่
เบิ่งแล้วแหละ
นี่
กำลังเป็น
พี่น้องว่าสิเป็นหมากแบบนี้
ตัวหนึ่งประคนตายซะ
อันยังคือคนตายไหมมันล่มเนาะมันล่มเลยมันหลับบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เหงาเลย
นี่ มันลมแห้ง
ขาดกระตุก
อ่ะเห็ดไหมเห็ดไหม ปิดมาทางนี้
มามาสบายดีปะลูกมาลูก อย่าเลี้ยวมันซา
นางจอมโซน โอ้อันนี้เบิ่งนางว่าสันพี่น้องเอ้ย วู้เป็นตาย่านแท้น่ะ นางงูเพิ่นมักเบิ่งนางงูพี่น้องเอ้ย
สบายดีปะลุงยังบ่ทันสวยมาก
แม่น้องอันนี้เพิ่นสิแกงป่าบ่
แกงปลา
โอ้ แกงปลาเอามาจากไสนี่
มาจากบ้านพูน มาจากบ้านบ่ตาย
ปลาไผเนาะ ปลาผ่อนางบิวบ่
มีใครอยู่
หรือปลาบ่อตายเนาะ ยังบ่ได้ทานน้องหนัดพี่น้องสงสัยปลาบ่อตายหั่นแหละ
ของบิวแล้วของบิวไทยนาเนาะ
เอ้าไทยนาคันหน้าบ่อันยังว่าน้าแซงบ่แล้วอยู่
นี่แหละ
ปุ้ยพี่น้องเอ้ย
มันเป็นเดือน
โพดโพดอะไร สนี่ว่า โอ้ย ดำไปแล้ว ปิ้งปลาแห้ง สิป่นปลาแห้งนี่แหละพี่น้องเอ้ย กินกับผัก ผักที่สนี่ไปเก็บหั่นน่ะ
เมื่อบ้านแล้ว
เมือบ้านเลย ก็บอกกินข้าวก่อนนะเมือ
มาปลาเนยแล้ว
เมือโลด เมือปาน้องอาเนยเลย เมือบ้านย่า ย่ายังก่อนลูก
โอ้ย เอามีดเตรียมเลย เห็ดใต้เลย
พี่น้อง อาจารย์มาด้วย ตัวอันนี้ก็มีอะไรนี่ ตัวสุกก็มี
ลูก ถือใส่ปลา
อันนี้ลูก
ถือใส่ปลาลูก
ป่นปลาแห้งบ่ ป่นเอาบ่ลูก โอ้ย จะมาห่อนแท้นี่ แนวคีบอยู่ไสเนาะ แนวคีบเนาะ
โอ้โห แนวคีบอยู่เฮือนมันสวย
แนวคีบบอนถ้วยว่าซั่นพี่น้อง นี่พี่น้อง ห่อน กินเฮาผ่า เฮาใส่มือเลย ปับๆ เลยมากินพี่น้อง เฮ็ดอยู่ครัวกินพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามาบรรยากาศยามเช้าๆ มีลมหนาวแสงแดดน้อยนึง
ปลาขอกั้งปลาลุง
ปลาขอน้อยๆ ปลามีแต่ตัวน้อยๆ คือบ่เอาอัน คือบ่ซอเก็ตก่อน
เอาเรียบร้อยไปแล้ว
บ่
โอ้ย
ว่าบ่ทันได้ซอ
เรียบร้อยไปแล้ว
บ่ทันได้ซอแล้วบ่เป็นตากินนะ เอาไปมาอีก ไปได้ไหม ไปจัดการละเนย บ่เนยมาอีกเลย พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิมาล้าง เฮาสิล้างผักเฮา พี่น้องมัน โอ้ย อันนี้นะแห้งแล้ว อันนี้นะแห้งแล้ว ผึ่งเช้าผึ่งแลงพี่น้องเอ้ย ปิ้นนะ ปิ้นไปปิ้นมาก็แม่ใหญ่จื้นพ่อใหญ่จ่อย ว่านก็ปิ้นเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิขออำลาพาจากเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคลิปต่อไปเด้อ สบายดี สิไปหาส่วยหน้าก่อนพี่น้องเอ้ย